ไอ้ต้นนี้สวยเนาะแม่ค้าเนาะ ผมให้ดูความสวย นี่ครับ มันเป็นด่าง เป็นชมพูครับ กระดูกก็จะเป็นสีออกชมพูเพื่อนๆไอ้ต้นนี้แปลกมาก ชื่อต้นอะไรครับ
คู่บัลลังก์ค่ะ
คู่
คู่บัลลังก์
คู่บัลลังก์โชคกับชั้นดำ สามร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆมีหนึ่งกระถางเองกี่บาท
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาท เดี๋ยวผมให้ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube มือใหม่ลุยสวนครับ วันนี้ก็ อยู่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ในตัวเมืองครับเพื่อนๆ ตลาดต้นไม้สนุกปลูก ป้ายมันล้มนะครับ มา ร้านแรกนะครับ อยู่ขวามือขวามือนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในนะครับ นานแล้วไม่ได้มาถ่ายร้านนี้เลยครับเพื่อนๆ มาแล้วกำลังเดินไป นะครับ ไหน นี่เจอแม่ค้าแล้วแม่ค้าสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อน
ค่ะ ชื่อแป้งนะคะ
ถอดแมสไหม ถอดก็ได้ครับ เขาจะได้ เพื่อเขามา มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ
ชื่อแป้งนะครับ
ค่ะ
ร้านตั้งชื่อร้านยัง
ยังค่ะ
ยังนะครับ อยู่อยู่ร้านตรงไหนบอกเขาก่อน
อ่า อยู่ร้านแรกขวามือค่ะ มีมีหลายเจ้าอยู่ เข้ามาในซอย
ซอยเข้ามาอยู่เลยบิ๊กซีมาประมาณ ห้าร้อยเมตร ร้านแรกอยู่ขวามือนะครับ อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ ร้านยังไม่ได้ตั้งชื่อป้ายนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับ ร้านแรกเนี่ยนะอยู่ขวามือเพื่อนมา นี่ครับ ต้นไม้ ของเรามีส่งออนไลน์ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อมีส่งออนไลน์ด้วยมานี่ เดี๋ยวเรามาเริ่ม นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้ฝนตกนะครับ เปียกหมดเลยเมื่อกี้ไปทานข้าวมา นี่นะครับ ให้ดูรอบๆก่อน มา เราเริ่มตั้งแต่ฝั่งไหนก่อนฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
มา จำชื่อได้ไหมครับ
ได้
จำได้ใช่ไหม เอาเอาต้นนี้ก่อน
อันนี้ภูแอปเปิลค่ะ
พลูแอปเปิล
ใช่ค่ะ
กี่บาทครับ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบส่งให้ทั้งไอ้นี่ไหม ไอ้ตัวห้อยเนี่ย
ส่งได้ ค่ะ
ไอ้แบบนี้ส่งด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงค่ะ
อ๋อจะงอไป
ค่ะ
แปดสิบบาท
ค่ะ
นะครับ เพื่อนๆส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่มีเก็บเงินไปทางนี่ล่ะต้นไรนี่
อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ไหน
ใช่ค่ะ
ไหนดูลักษณะใบเพื่อนๆต้นไรเนี่ย กี่บาทครับ ต้นนี้
แปดสิบเท่ากัน
แปดสิบเท่ากันนะครับ นี่ครับก็มีความด่างนะครับ มา ยกมาเลยครับ กระถางแรก มาครับ กระถางแรกต้นนี้
อันนี้เฮงเฮงเฮงค่ะ
เฮงสามสามเฮงนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับ
สองร้อยค่ะ
กระถางนี้ เท่าไหร่นะ
สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ นี่ เฮงเฮงเฮงนะครับเพื่อนๆไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆนี่นะครับ มาอันนี้เฮงเฮงมีกี่ถางสอง
เหลือแค่สอง
ไฟนี่ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ หนูไม่ได้เขียนชื่อ
อันนี้สวยจังเหมือนแสงเงินแสงทอง
อันนี้ก็สองร้อยค่ะ
ไอ้นี่จำชื่อไม่ได้ เพื่อนๆชื่ออะไรคอมเมนต์มานะสองร้อยเหมือนกัน โอ้มันมีหลายสีจังเนาะ
ใช่ค่ะมีต้นเดียว
นี่ครับ มีสีนะครับ สองร้อยบาทนะครับ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ สวยงาม มา เอาเริ่มไม่ครับ สิริกาญจนา
ใช่ค่ะอันนี้ก็สองร้อย
สิริกาญจนาสองร้อยบาทนะครับ สิริกาญจนานะครับ นี่ครับสองร้อยบาทนะครับ สิริกาญจนาเพื่อนๆนี่นะ ต้นอะไร
อันนี้รัศมีเงิน
รัศมีเงิน รัศมีเงินใช่ไหม
ใช่
กี่บาท
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทรัศมีเงินเพื่อนๆสองร้อยบาทนะครับ รัศมีเงินเพื่อนๆคนไหนถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็เข้ามาเลือกซื้อนะอยู่ ร้านแรกขวามือนะครับ
อันนี้เกล็ดมังกรค่ะ
เกล็ดมังกรกี่
ใช่ค่ะ
กี่บาทครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทเกล็ดมังกรนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็น เป็นเกล็ดนะเพื่อนๆนี่ครับ
ใช่
เกล็ดมังกร สวยงามนะครับ แล้วแบบนี้ส่งได้ไหม
ได้
กี่บาท
อันนี้กระถางละร้อย
กระถางหนึ่งร้อยเพื่อนๆ นี่นะครับ มา บอกบอกเลยครับต้นไหนก็
อันนี้ รวยทรัพย์ค่ะ
รวยทรัพย์เพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะ
รวยทรัพย์นะครับ ฝนตกทุกวันเลยเนาะวันนี้
ใช่
ดีนะเพิ่งหยุดมานะครับ รวยทรัพย์สองร้อยสิบบาทนะครับ มาฝั่งนี้เรา อ๋อนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเพื่อนๆเป็นแถวครับ
ใช่
เศรษฐี
เศรษฐีใบละพัน
เศรษฐีใบละพัน เศรษฐีใบละพันเพื่อนๆ เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทครับต้นแข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้ นี่เศรษฐีใบละพันสองร้อยสิบบาทนะครับ โอ้ไอ้นี่สวย สวยเนาะ
อันนี้ช้างแดงค่ะ
ช้างแดง ต้นนี้ช้างแดงนะเพื่อนๆช้างแดงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบส่งแบบกระถางนี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ส่งทางแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับช้างแดงนะครับ นี่ครับ อันไหนมีหนึ่งกระถางบอกเขาด้วยนะ
อันนี้ก็สุขสมใจปองค่ะ
สุขสมใจปองนะครับ กระถางใหญ่มากนะครับ กี่บาทครับ
อันนี้สองร้อยแปดสิบเหมือนกันค่ะ
สุขสมใจปองสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสุขสมใจปองสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่แหละ
อันไหน
ชมพูมากเลย
อันนี้ช้างชมพูค่ะ
ช้างอันนี้ช้างแดงอันนี้ช้างชมพู
ใช่อันนี้สีชมพู
โอ้สีชมพูเพื่อน ช้างชมพูนะครับเพื่อนๆกี่บาทครับ
ค่ะ สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับโอ้ยตัวนี้เป็นชมพูมากเลย นะครับเพื่อนๆสองร้อยแปดสิบ
ใช่
ราคาเท่ากับนี่ครับ
ราคาเท่ากับแดง
ช้างแดงอันนี้ช้างแดงช้างชมพูนะครับ
อันนี้อุดมทรัพย์ค่ะ
อุดมทรัพย์ กี่บาทครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อุดมทรัพย์สองร้อยสิบบาทมีสองต้นนะเพื่อนๆ
ใช่กำลังแตกมาด้วยค่ะ
นี่นะครับจะเป็นกอแล้วนะครับ นี่นี่นี่ครับนี่ต้นเล็กๆเขา สองร้อยเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ มีความสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอแล้วครับ
ใช่ค่ะ
หลักทรัพย์หลักทรัพย์ มาครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หลักทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ ฟอร์มใหญ่ๆนะครับ นี่ครับหลักทรัพย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับอ๋อมีสองต้น
มีสองต้นค่ะ
มีสองต้นนะครับเพื่อนๆหลักทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ๋อมีชื่อบอกนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ทรัพย์มงคลค่ะ
ทรัพย์มงคลเพื่อนๆ ทรัพย์มงคลนะครับ อ๋อกระถางหนึ่งจะมีสองต้นเพื่อนๆ
ใช่
ทรัพย์มงคลกี่บาทครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับทรัพย์มงคลนะครับสองร้อยบาทนะครับ มา ต้นนี้ ใบใบกลมเพื่อนๆนี่ ตัวนี้เป็นกระจุกเลยเพื่อนๆ
อัญมณีขาวค่ะ
อัญมณีขาวเพื่อนๆเป็นกระจุกเลย
ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ ไอ้ลูกเล็กๆนี่ก็เริ่มแทงมาเรื่อยๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอัญมณีขาว นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอัญมณีขาว นี่ล่ะเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็อัญมณีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้มันขาวมากเลยครับเพื่อนๆ
ขาวแล้วก็ใบกลมเลยอันนี้มันอันนี้เขาเยอะไงคะในกระถางเดียว
ไอ้อันนี้มันใบกลมเนาะอัญมณีขาวครับเพื่อนๆอันนี้กี่บาท
ใช่ เหมือนกันร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับนี่ครับเพื่อนๆอันนี้โดนฝนนะเดี๋ยวแม่ค้าล้างให้
ใช่ค่ะ
ฝนมันตกนะครับดินมันกระดอนใสนะครับ นี่ครับสวย
กำไรหยกค่ะ
กำไรหยก กำไรหยกเพื่อนๆ ใบเขามีความสวยงามกำไรหยกกี่บาทครับ
สองร้อยค่ะ
อ๋อนี่มีลูกเขามีลูกอ่ะสองร้อยบาทครับกำไรหยกสองร้อยบาทนะครับ สวยงาม มาครับ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์เพื่อนๆวาเลนไทน์สองร้อยบาท
สองร้อยค่ะ
วาเลนไทน์นะครับ มันมีความเป็นชมพูเนาะ
ใช่
อ๋อนี่มีสองต้นเพื่อนๆมีสองต้นนะครับนี่ วาเลนไทน์สองร้อยบาทนะครับ สวยงามครับมันเป็นสีชมพูนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้สวย
อันนี้คู่บัลลังก์ค่ะ
ตัวนี้สวยมากเลย นี่ครับ ลองลองวาง ความหน่อยความ นั่นแบบแบบนั้นแหละครับนี่ครับเพื่อนๆดูนะไอ้ตัวนี้สวยเนาะไหมคะเนาะ ผมให้ดูความสวย นี่ครับ มันเป็นด่าง เป็นชมพูครับกระดูกก็จะเป็นสีออกชมพูเพื่อนๆไอ้ตัวนี้แปลกมากชื่อต้นอะไรครับ
คู่บัลลังก์ค่ะ
คู่
คู่บัลลังก์
คู่บัลลังก์คู่บัลลังก์เพื่อนๆคู่บัลลังก์นะครับ กี่บาทต้นนี้
ร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สวยมากเลยเพื่อนๆเนี่ย มีกี่กระถาง
ของค่ะ
สองอ๋อคู่บัลลังก์เพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับ มีสองกระถางครับ ต่อไปก็
อันนี้เศรษฐีคทาทองค่ะ
เศรษฐีคทาทอง เศรษฐีคทาทองเพื่อนๆอ๋อนี่นี่มันเป็นกอขึ้นนะครับเนาะ กี่บาท สองร้อยบาท
อันนี้สองร้อยค่ะ
เศรษฐีคทาทองสองร้อยบาทนะครับนี่ครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ เศรษฐีคทาทองสองร้อยบาท ไอ้ต้นนี้สวยจริงเพื่อนๆสวยมากครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ไอ้กระดูกเนี่ย
ต้นนี้สวย
นี่ล่ะต้นนี้
อันนี้ทองไหลมาค่ะ
ทองไหลมา
ใช่
ทองไหลมาเพื่อนๆชื่อน่ามงคลมาก กี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาททองไหลมาสองร้อยสิบบาทนะครับ ทองไหลมามา ตัวนี้
อันนี้
นี่ชมพูมากเพื่อน
รับเงินรับทองค่ะ
ๆชมพูมากนะครับ รับเงินรับทองนะครับ นี่ครับ ชมพูมากเลยเนาะ ใบใหม่ก็ยังไม่ชมพูนะเพื่อน
ใช่
แต่ใบแก่ก็ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีชมพูครับกี่บาทครับ
จะเข้ม ร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบไว้นี่สวยนี่ไอตัวนี้สวยเพื่อนๆ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่เราว่า อันนี้มีสองกระถางนะเพื่อนๆนี่ สวยงามมากนะครับ กุมารดำแสงจันทรากี่บาท
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองต้นเพื่อนๆ หนึ่งร้อยสิบบาท กุมารดำ
มันละ
กุมารดำ
สองร้อยค่ะ
กุมารดำสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ กุมารดำสองร้อยบาท มีกี่กระถางครับสอง
ใช่ค่ะ
มอนเตอร่ากี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทครับมอนเตอร่านี่นะครับ มอนเตอร่าสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นางคุ้ม มีมีกี่ต้นเนี่ย
อันนี้อันต้นใหญ่มีต้นเดียวหนูกำลัง
ต้นใหญ่มีต้นเดียว
เพาะเพิ่มอยู่
กำลังเพาะเพิ่มอยู่นะครับนี่ต่อไปก็จะเป็น ข้างบนนี้นะเพื่อนๆนี่ นี่ข้างบน มาเริ่มเริ่มตั้งแต่ต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้
อันนี้เศรษฐีเพิ่มทรัพย์ค่ะ
เศรษฐีเพิ่มทรัพย์ กี่บาทครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
เศรษฐีเพิ่มทรัพย์หนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆ อ๋อมันมีมันมีหลายต้นเพิ่มขึ้นมาครับเศรษฐีเพิ่มทรัพย์หนึ่งร้อยบาทนะครับ นั่นเลยครับ
นี้เดลีด่างร้อยหนึ่งค่ะ
โหตัวนี้สวยความไหน เดลีด่างหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
สวยมากเลยตัวนี้เพื่อนๆ นี่ครับ สวยเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันสีขาวมันสวยครับเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งร้อยบาท นี่ มีกี่กระถางหนึ่ง
เหลือแค่หนึ่งค่ะแล้วก็มีกระถางใหญ่
มีแค่หนึ่งกระถางเพื่อนๆมา เบอร์กิน
นี่เบอร์กินค่ะ
เบอร์กิน
แปดสิบ
เบอร์กินแปดสิบบาทเพื่อนๆเบอร์กินแปดสิบถูกมากเลย นี่ครับ สวยนะเพื่อนๆเนี่ย มีหลอดไม้
กำลังจะแตก
แปดสิบบาทนะครับ มา
อันนี้ค่ะ บัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงินกี่บาท
สองร้อยห้าสิบค่ะ
บัลลังก์เงินสองร้อยสิบบาทในความหน่อยนั่นแหละ บัลลังก์เงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่มากเพื่อนๆนี่ครับเต็มเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาครับ อันนี้ต้นอะไรนี่จำชื่อได้ไหม
อันนี้ออร่าส้มค่ะ
ออร่าส้มกี่บาท
แปดสิบค่ะ
ออร่าส้มแปดสิบนะครับเพื่อนๆต้นสูงกันนะเพื่อนๆแปดสิบบาทนะครับ
ใช่
มา
อ่าอันนี้ต้นใหญ่ค่ะ
อ๋อนี่เดลีด่างต้นใหญ่ เดลีด่างต้นใหญ่เพื่อนๆกี่บาท
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาท เพื่อนเป็นกระจุกเลย สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นใหญ่มีสองกระถางเนาะมีต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับ สองร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ มาครับ
ใช้อีกต้นนี้
มาด้านนี้ก็ได้ อันนี้ก่อนอันนี้อันนี้ อันนี้
อันนี้รวยรายวัน
อันนี้สวย รวยรายวันเพื่อนๆรวยรายวันต้นนี้กี่บาทครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่เหรอ
รวยในวัน ต้นนี้ต้นใดน่ะ
อันนี้รวยโชคค่ะ
รวยโชคเพื่อนๆกี่บาท
สองร้อยห้าสิบค่ะ
รวยโชคสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆต้นนี้ ต้นใหญ่มากเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ รวยโชค สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ สองร้อยสิบบาทนะครับนี่หลอดไม้ นี่นะครับ มีสองกระถางเนาะ
ค่ะ
สองกระถางนะครับนี่นะ
อันนี้
ชื่ออะไรจำได้ไหม
คทาเงินค่ะ
ชื่ออะไรนะ
คทาเงิน
คาถาเงินคาถาเงินเพื่อนๆกี่บาทครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
คาถาเงินหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นี่ อ๋อก็เป็นก้านสีขาวครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากครับ ไป ไหนต้นไหนครับ ไปฝั่งไหน ฝั่งโน้น ไอ้ไอ้นี่ไอ้แบบนี้ส่งได้ไหม
อันไหนคะ
นี่นี่ด้านนี้ก็ได้มา นี่
อันนี้ โชคเก้าชั้นดำค่ะ
ต้นนี้นะครับเพื่อนๆโชคกระชั้นดำ สามร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆมีหนึ่งกระถาง
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆตัวนี้สวยงามจริง ไอ้ตัวเนี้ยดำหมดแล้วนะเพื่อนๆนี่ดำหมดแล้ว
ดำหมดแล้วค่ะ มีดอกด้วย
นี่ครับมีหนึ่งกระถางนะเพื่อนๆห้ามพลาดนะตัวนี้ สวยงามจริง ตัวนี้ สวยงามครับ มา นี่ข้างบนโต๊ะนี่แหละ นี่เริ่มต้นกี่บาทครับ ยกยกมาแล้วบอกชื่อครับ
อันนี้
อันนี้ชื่ออะไรครับ
พลอยชมพูค่ะ
พลอยชมพูกี่บาท
แปดสิบค่ะ
แปดสิบครับพลอยชมพูแปดสิบบาทนะครับนี่นะครับ
อันนี้มีหลายกระถางเลย
มีหลายกระถาง
บางบางต้นก็มีลูกแล้ว
บางต้นก็มีลูกแล้วนะครับ
ค่ะ
นั่นนะครับเพื่อนๆอ๋อลูกของเขา นี่ครับ พลอยชมพู
อันนี้อัญมณีแดงค่ะ
อัญมณีแดงกี่บาทครับ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทนะครับอัญมณีแดงนะครับ สวยงามเนาะอัญมณีแดงแปดสิบบาทนะครับต้นแข็งแรงทุกต้นนะเพื่อนๆนี่นะครับ
เหมือนกันค่ะอัญมณีแดง
อันนี้แดงเหมือนกัน
ใช่
นั่นนั่นแหละครับ
อันนี้โพมงคลค่ะ
อะไรนะโพ
โพมงคล
โพมงคลเพื่อนๆ
ใช่ หรือขันหมากเศรษฐีค่ะ
ขันหมากราชา
ขันหมากเศรษฐี
ใช่ไหม เหมือนขันหมากราชาเลย เพื่อนๆว่าต้นไหน กี่บาทครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ มาอันนี้ชื่ออะไร
อันนี้จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้บอกราคาเลยครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาทอันนี้จำชื่อไม่ได้เพื่อนๆคอมเมนต์มานะนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันเป็นชมพูเพื่อนๆ อันนี้ต้นเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มานั่นแหละ
อันนี้กวักมงคลค่ะ
กวักมงคลกวักมงคลกี่บาท
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาท กวักมงคลหนึ่งร้อยสิบบาทต้นแข็งแรงมากนะเพื่อนๆ กวักมงคลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ต้นนี้สวยนั่นแหละครับ
อันนี้เลกาซี่เขียวค่ะ
สวย เลกาซี่เขียวสวยมากเลยเพื่อนๆใบเขาเป็นใบแหลมครับ นี่ครับ ตรงไอ้กระดูกเป็นสีชมพูหมดเลยยาวมาถึงนี่ครับเพื่อนๆนี่ เลกาซี่ เลกาซี่อะไรอะไร
เลกาซี่เขียวค่ะ
เลกาซี่เขียวเพื่อนๆกี่บาทครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมีสองกระถางเนาะ
ใช่
มีสองกระถางโอ้ยนั่นมีลูกออกมา
อันนี้ก็มีลูก
แต่นั่นก็กอหน่อย อันนี้กี่บาท
ร้อยห้าสิบเท่ากัน
ราคาเดียวกันนะเพื่อนๆแม่ค้าได้มาในราคาเดียวกันหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ สวย ตัวนี้ก็สวย สวยครับตัวนี้ เลกาซี่
อันนี้มีต้นเล็ก
อ๋อตัวเล็กกี่บาทนี่ เดลีตัวเล็กเพื่อนๆเจ็ดสิบบาทนี่
เจ็ดสิบค่ะ ต้นเล็ก
ตัวเล็กสวย มันก็สวยในตัวเล็กเนาะครับเนาะนี่ครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ตัวเล็ก
อันนี้ห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองนะครับ เพื่อนๆห่อเงินห่อทองนะเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนี่ ใครยังไม่มีนะห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้มีหลายต้นเลย
มีหลายกระ มีหลายกระถางอยู่นะครับพร้อมเลื้อย มา ฝั่งโน้นก็ได้
ฝั่งนั้นไม่ค่อยไอเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมา ไปฝั่งไหนต่อ แถวนี้ล่ะ
โผอะไรอ๋อโพทะเล
บอกบอกบอกเขาเผื่อเขามาซื้อในร้าน
น่ารัก
บอกบอกบอกราคาได้เลย
อันนี้กระถางใหญ่ค่ะ
อ่ะ อันนี้โพโพอะไรนะ
โพทะเล
โพเจ็ดสี
ใช่ค่ะโพเจ็ดสีโพทะเล
โพ โพเจ็ดสีเพื่อนๆกระถางใหญ่ กี่บาทครับ
อันนี้เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาทเพื่อนๆนี่มันมารับหน้าร้านได้ อันนี้ดูใบของเขาครับ ใบเล็กแล้วก็เป็นใบใหญ่ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ส่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ สองร้อยห้าสิบบาท
ของใหญ่
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ส่งได้
ส่งได้
ส่งได้ครับตัวนี้ส่งได้สองร้อยสิบบาทนะครับ แม่ค้าเสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ย
ที่ไหน
เสน่ห์จันทร์
น่าจันเขียวค่ะ
จันเขียว
อันนี้เจอฝนเยอะ
เจอฝนเยอะเสน่ห์จันทร์ ต้องรีบย้ายเนาะเดี๋ยวมันตายนะครับเนาะ ตัวนี้ถ้าเขามาซื้อที่ร้าน หรือเราส่งได้
ตรงนี้เหรอคะ
มาซื้อที่ร้าน
ต้องส่งก็ต้องส่งเป็นกระถางอะค่ะ ใส่กระถาง
อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบนะครับโทรมานะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ใช่
นี่ นั่นแหละ
อันนี้รวยรายวันค่ะเป็นกระถางใหญ่
ตอนนี้รวยรายวันเพื่อนๆ ฟอร์มใหญ่มาก ดูนะครับลูกเต็มเลย ตัวนี้เลี้ยงนานยังครับ
เลี้ยงนานแล้วค่ะ
ตัวนี้เลี้ยงนานแล้วเพื่อนๆของแม่ค้าเองกี่บาท
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
เดี๋ยวผมให้ดูนะมันฟอร์มกอมากเลยเพื่อน นี่ครับลูกเต็มเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่
ห้าร้อยบาทนี่ครับ ใบ เยอะมากเลยครับ สวยงามนะครับ ห้าร้อยบาท อันนี้ส่งได้ไหม
อันนี้ส่งได้
อันนี้กี่บาท
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ถ้าแม่ค้าส่งแม่ค้าก็จะเอาหินออกนะเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ต้นใหญ่มากเลย
มีลูกแล้ว
มีลูกอีกเพื่อนๆตัวนี้ใครยังไม่มีถ้าไม่ซื้อก็ผมไม่รู้พูดไงนะต้นสูงมากเลยนะ ครึ่งตัวแม่ค้าน่ะ เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ต้นใหญ่จริงเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่
ใหญ่มากจริงเพื่อนๆมีต้นเดียวนะเนี่ยมีกระถางเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
มีกระถางเดียว นะครับเพื่อนๆต้นใหญ่มากนะครับ ยางอินเดียชมพู
ใช่
กี่บาทครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท ยางอินเดียชมพู นี่สายใบสัก
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้น รวยโชค
รวยโชคเพื่อนๆต้นนี้รวยโชคกี่บาทครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทครับรวยโชค นี่ครับ สวยงามมากต้นนี้ เริ่มเห็นเป็นกอแล้วเพื่อนๆ อันนี้ซานาดู
ใช่
ซานาดูกี่บาทครับ
ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับซานาดูหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่ครับ สวยนะเพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับ ถางสีขาวก็จะสวยหน่อยนะครับ
ใช่
นี่เป็นกออีกแล้วเพื่อน
อันนี้ก็รวยรายวันค่ะ
มา รวยรายวัน รวยรายวันครับเพื่อนๆ อันนี้กี่บาท
สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบเพื่อนๆฟอร์มกอมากเลย รวยรายวันสามร้อยแปดสิบบาท เต็มเลย นี่ครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ กระจุกเลย นู่นละอันเล็กนั่นนะ
อันเล็กอันนี้ สองร้อยห้าสิบค่ะ
อันเล็กอันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
สามร้อยแปดสิบ
โอ้อันนี้สวยกว่าเนาะ
ใช่อันนี้ฟอร์มกอ
อันนี้กระจุกมากเลยเพื่อนๆนะครับ มีตรงไหนไหมครับ
อ่า
มา
เศรษฐีก้านทองค่ะ
เศรษฐีอะไรนะ
เศรษฐีก้านทอง
ก้านทอง
ใช่
อ๋อนี่มันเป็นสีส้มเพื่อนๆตัวนี้สวยครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ครับ มันเป็นสีส้มครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับ มีสามกระถางเพื่อนๆนี่ล่ะ อันนี้กี่บาทนี่
อันนี้กุมารดำค่ะ
ต้นใหญ่มากเลยสวยงามมากเลย ถ้ามารับที่ร้านกี่บาทพร้อมกระถางเนี่ย
อันนี้พร้อมกระถางแปดร้อยค่ะ
เพื่อนๆต้นใหญ่มากเลยเนี่ยแปดร้อยบาท พร้อมกระถางเลยนะเนี่ย นี่ครับ ใครมาซื้อก็ ถ้าใครจะซื้อให้แม่ค้าส่งก็ลองโทรมานะเผื่อแม่ค้า จะแกะเปลี่ยนกระถางให้นะครับแปดร้อยแต่ต้นใหญ่จริงนะเพื่อนๆนี่ มาต้นไหนอีกไหมคะ ต้นนี้กี่บาท
อันนี้เหรอคะอันนี้สามร้อย
สามร้อยบาทชื่ออะไรครับ
ทวีทรัพย์ค่ะ
ทวีทรัพย์สามร้อยบาท
นี่เนี่ย
มีต้นไหนหมดยังครับ หมดยังหมดแล้วนะครับไปเราเดินดูหน้าร้านมีอะไรบ้างลองพูดกับ พูดมานะครับ ร้านเราก็จะมีขายอะไรบ้างครับ
มีดินมีกระถางค่ะอ่างบัว
มีดิ มีดินมีกระถางมีอ่างบัว
ใช่ค่ะไม้แดดก็มีค่ะมีดิน
ไม้แดดนะครับ โกศลเริ่มกี่บาทครับ
อันนี้สามห้าค่ะสามต้นโล
สามสามต้นร้อยนะครับโกศลอ๋อนี่เอาไปทำรั้วเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนั้นกี่บาทครับ
สามห้าค่ะ
อ๋อสามสิบห้าบาทถ้าเป็นถ้าเป็น
หัวปลาหมึก
ถ้าเป็นถุงเนี่ยจะเป็นสามสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่
หนวดปลาหมึกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับร้านก็อยู่ เข้ามาในตลาดสนุกปลูกนะครับป้ายเขาล้มไปแล้วครับเพื่อนๆอยู่ร้านร้านแรกขวามือนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี ฝั่งนู้นก็ร้านของเราเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น
เป็นกระถางอ่างบัว
เป็นกระถางอ่างบัวนะครับนี่นะครับ มีอะไร ทิ้งท้าย ฝาก เอฟ ซี ให้มาซื้อ
อ๋ออุดหนุนเนี่ยมาอุดหนุนเยอะๆนะคะ
มาอุดหนุนร้าน ร้านอยู่ขวามือน้องก็เรียนไปด้วยขายต้นไม้ไปด้วยเนาะ
ค่ะ
เรียนไปด้วยขายต้นไม้ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับเบอร์บางที
ค่ะ
อาจจะไม่สะดวกคุยเพราะน้องไปเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ add add ไลน์มานะเดี๋ยวผมจะให้ add ไลน์แล้วก็ add เฟซไว้ให้ก็โทรมาสั่งมีส่งทุกทั่วประเทศไทยเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับคลิปนี้ก็
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม
ค่ะ